สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะ EP เย็นนี้นะครับมาอัปเดตนะครับนะพระสมเด็จชินบัญชรนะครับให้พี่กันหน่อยนะครับนะ EP ที่แล้วก็ลงไปแล้วรอบนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับมาอัปเดตให้พี่นะครับว่ายังมีนะครับรายการอะไรกันบ้างนะครับวันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่ประมาณ20รายการแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวมารับชมมาพร้อมกันพี่ชายนะครับเดี๋ยวนี้คิดราคาพิเศษให้พี่ชายนะครับนะผ่านลอยกระทงมาวันนี้จัดโปรโมชั่นนะฮะต้อนรับนะครับหลังวันลอยกระทงนะฮะมาให้พี่ด้วยกันนะครับสำหรับ EP เย็นนี้นะครับชอบใจรายการไหนพี่ทักมาได้เลยนะครับก็นะฮะแต่เป็นชุดสุดท้ายแล้วพี่ชายนะครับก็ใกล้หมดแล้วนะครับสำหรับพระสมเด็จชินบัญชรนะครับเก็บได้เก็บพี่ชายนะครับวัดกับหลวงปู่นะครับรุ่นนี้นะครับมาลุยกันพี่นะฮะชอบถูกใจองค์ไหนทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับ รายการแรกนะครับนะมาโซนนะครับนะผิวสีน้ำตาลนะฮะเนื้อน้ำตาลว่านนะครับ รายการนี้จะคุกแบงค์ขวัญถุงหลวงปู่มหาศิลานะครับด้านหลังโรยจีวรหลวงปู่เลข code number หมายเลข67นะวันนี้นะครับนะอย่างที่ผมบอกนะครับวันนี้ผมขอคิดพิเศษให้พี่แล้วกันองค์นี้ผมแบ่งปันพี่ๆที่200บาทเท่าทุนเลยนะฮะวันนี้จะจัดโปรโมชั่นให้พี่นะครับนะเท่าทุนครับ200นะฮะองค์นี้200บาทนะครับมาเลือกเลยพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการที่2นะครับ รายการที่2เป็นแบงค์ขวัญถุงเหมือนกันครับนะรายการนี้จะเป็นโซนของหลวงปู่เวิร์นมวลสารของหลวงปู่เวิร์นครับเนี่ยมาร่วมกับ หลวงปู่ศิลาครับนี่เลขค้นเบอร์57ครับรายการนี้ก็เอาไป200บาทพี่ชายนะครับรายการที่2นะครับ ต่อมาครับรายการที่3นะครับ รายการที่3นะครับรายการนี้นะครับก็เป็นโซนแบงค์ขวัญถุงของพระอาจารย์สุริยัน นะครับโซนแบงค์ขวัญถุงของพระอาจารย์สุริยันนี่ครับระดับเกจิคู่บารมีหลวงปู่เลยนะครับเลขโค้ดเบอร์58รายการนี้ก็200บาทนะครับเอาอย่างนี้ครับนะ EP ต้นคลิปเลยแล้วกันนะครับใครรับ3องค์คือ3แบบ3สี3รายการ3มวลสารนะครับชุดนี้ใครรับนะครับผมให้แบบพิเศษเลยนะครับ500บาทชุดนี้รับไปเลย3องค์ที่เป็นคอลเลคชันนะครับมวลสารจาก3เกจิคณาจารย์นะครับนี่เอาไปเลยพี่นะครับ ชุดแรกนะครับนะจัดให้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับรายการถัดไปเป็นรายการ นี่ฮะแบบจัดเต็มกันบ้างนะครับตะกรุดจัดเต็มกันบ้าง รายการที่4ครับรายการที่4รายการนี้เป็นเนื้อโซนลายไม้นะครับลายเสือ นะฮะฝังตะกรุดนะรอบซุ้มนะครับนี่ สุบรอบซุ้มนะครับ6ดอกและที่ฐานอีก3ดอกรวมเป็น9และอุดโค้ดนะครับนี่และอุดโค้ดนะครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่ที่280บาทนะครับวันนี้พิเศษให้พี่ชายเลขโค้ดเบอร์เลข80 280บาทพอพี่สำหรับรายการที่4นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปจะเป็นรายการที่5 รายการที่5ก็เป็นลายเสือลายไม้นะครับนะตะกรุดรอบซุ้มและก็ฐาน เลขโค้ดองค์เบอร์นี้หมายเลข90นะครับสำหรับรายการที่5นะรายการนี้ก็แบ่งปันที่280 บาทฮะ นี่ฮะรายการที่5วันนี้จัดพิเศษให้สวยๆกันเลยนะครับใครถูกใจองค์ไหนรีบปิดกันเข้ามาได้นะครับ นี่ฮะเอาไปพี่ชายนะครับรายการที่5ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับมาเป็นรายการถัดไปเป็นรายการที่6นะ รายการที่6นะครับขอเป็นเนื้อยอดนิยมนะครับเนื้อผงน้ำมันนะฮะอุดโครสนะครับนะ นี่เนื้อผงน้ำมันมูลสารอุดโครสเลขโค้ดเบอร์72ครับดูดิพระคาถาคมคมพี่นี่ พระคาถาคมคมพี่เนื้อผงน้ำมันนะพี่นะ เลขโค้ดเบอร์72รวมกันได้9นี่ฮะ รายการนี้ขอราคานี้ฮะ240 บาทพอพี่รายการที่6ฮะ สวยงามนะนี่รายการที่6นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่7นะครับรายการนี้เป็นโซนดินเผานี่ครับพระอาจารย์อดิเรกนี่ดินเผาที่วัดอาจารย์อดิเรกนะครับดินนะดินแพงกว่าทองคำนี่ครับเลขคนเบอร์128ครับรายการนี้พิเศษให้วันนี้ครับเหลือเพียงแค่1องค์เท่านั้นเอาไป200 บาทนะครับ200 บาทพี่นะใครไวใครได้นะครับใครได้ปิดไปพี่นะครับรายการนี้นะครับรายการที่7นะครับนี่ฮะสวยๆกันเลยนี่ครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปนี่ครับ เดี๋ยวพี่ธันดูไปรายการให้ด้วยนะครับนะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8เป็นเนื้อลายเสือลายไม้ครับรายการนี้มีข้อมือนะครับกับฐานนะครับตะกรุดนะครับเลขขนเบอร์114รายการนี้ใครรับแจ้งมาพี่นะครับขอที่220 บาทนะวันนี้พิเศษให้เป็นไงพี่นะ220 บาทรีบปิดกันเข้ามาได้ครับนี่ฮะรายการที่8นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการที่9นี่ฮะ รายการที่9ขอเป็นองค์นี้ครับพี่ชายเลขโค้ดเบอร์หมายเลข29รายการนี้นะครับเป็นเนื้อนะครับโรยพลอยเสกครับนี่เนื้อโรยพลอยเสกปิดปัดทองครับเลขโค้ดเบอร์29นี่ครับ นี่โรยพลอยเสกปัดทองนะครับรายการนี้ขอที่220 บาทพอพี่สำหรับรายการที่9นะครับนี่ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปรายการที่10ฮะ รายการต่อไปรายการที่10รายการนี้เป็นเนื้อ สีชมพูนะครับเนื้อสีชมพูนะครับ เนื้อสีชมพูเหลืองแสงนะครับนะฮะ เหลืองแสงเดี๋ยวผมดูให้นะครับนะ นะครับเนื้อสีชมพูเหลืองแสงครับ นี่คุกว่านเหลืองแสง เลขค้นเบอร์167นะครับรายการนี้ครับนะคลาสสิกแบบนี้พี่นะครับใครจะรับมาเลยพี่นะครับขอที่200 บาทมาเนี่ยเฉพาะ EP นี้พี่นะต้อนรับส่งวันลอยกระทงนะครับจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆกันเลยนะครับนี่ฮะรายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการที่11นี่ของแท้ครับเนื้อโซนดินเผาวัดอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงเลขโค้ดเบอร์271ครับนี่ดินแพงกว่าทองคำต้องวัดนี้ครับพี่ นะฮะวัดนี้คือวัดพระอาจารย์ต้อมนะครับที่มวลสารจากวัดพระอาจารย์ต้อมคือดินส่วนมากก็จะเอาเป็นเนื้อดินเผานะครับจะเป็นรายการที่แพงเป็นแสนของพระอาจารย์ต้อมนะครับ นี่ฮะโซนดินเผาพระอาจารย์ต้อมครับ นี่ฮะหลวงปู่ศิลาพุทธาภิเษกครับรุ่นนี้นะฮะเอาไปพี่ชายรายการนี้นะครับของพระอาจารย์ต้อมขอที่240 บาทนะครับนะรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12มาเป็นเนื้อผงใบลานครับ12กับ13มาเป็นเนื้อผงใบลานครับหน้ากากเงินแท้ครับ นะฮะเนื้อผงใบลานหน้ากากเงินแท้โรยจีวรหลวงปู่ครับนะ วันนี้จัดให้พี่นะครับองค์ละ350 บาทเลขโค้ดเบอร์118กับเลขโค้ดเบอร์178ครับรายการที่12 13นะครับวันนี้ให้องค์ละ350ใครจะยกคู่ผมให้เฉพาะ EP นี้เท่านั้นนะครับใครยกคู่นี้เอาไปพี่ชาย550 บาทผมให้ยกคู่นี้ครับ พิเศษครับหมดแล้วไม่มีแล้วนะพี่นะวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เท่าทุนเลยนะครับกับหน้ากากเงินแท้พี่นะครับยังไงก็คุ้มพี่สำหรับ EP นี้นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่14นะครับ รายการที่14รายการนี้เป็นเนื้อโซนสีเหลืองสีประจำวันเกิดนะครับ หน้ากากผิวไฟเลขค้นเบอร์145รายการนี้เอาไป240 บาทครับรายการหน้ากากนะครับนะรายการที่14นะครับต่อมารายการที่5เนื้อโซนสีวันเกิดครับเลขค้นเบอร์125ครับ สีส้มพี่นะ240 บาทนะครับยกคู่นี้ผมให้พี่ ยกคู่นี้ผมให้ที่400นะครับถ้ายกคู่นะ จัดโปรโมชั่นให้พี่นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่6นะฮะมาโซนสีประจำวันเกิดนะครับวันนี้มาแค่3สีเท่านั้นนะพี่นะ นี่ครับใครจะเอาคู่องค์ไหนแจ้งกันเลยพี่คู่400 บาทพอถ้าองค์เดียวผมขอ240นะครับรายการที่โซนสีประจำเกิดหน้ากากมหาชนวนนะครับ เลขคนเบอร์108ครับสีแดงครับนี่ฮะรายการที่16นะคู่เอาแค่400พอพี่นะครับวันนี้พิเศษให้นะครับต่อมาเป็นสีเทาโรยมวลสารผงงาช้างครับนะ นี่ครับมวลสารเก่าวัดโพธิ์ศรีสะอาดหน้ากากจะเป็นหน้ากากนวะนะพี่องค์นี้เลขคนเบอร์140นะครับหน้ากากนวะองค์นี้ผมขอที่280 บาทพอพี่280 บาทพอพี่วันนี้พิเศษให้นะครับ280 บาทพอพี่สำหรับหน้ากากนวะรายการที่17นะครับ ต่อมารายการที่8รายการนี้ครับมาเป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์เนื้อเขียวเหนียวซับเลขค้นเบอร์195นี่ครับรายการนี้หน้ากากชุบทองครับสวยๆเลยนี่ รายการนี้ก็เอาไป240 บาทจับคู่ได้นะครับโซนสีประจำวันเกิดนะครับสีเขียวเหนียวซับครับรายการที่18นะครับ ต่อมาครับรายการที่19รายการที่9รายการนี้ครับเป็นเนื้อผงเทานะฮะปัดทองนะครับเลขค้นเบอร์32วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้พี่นะครับคิดเพียงแค่220 บาทนะครับสำหรับรายการที่19ต่อมารายการที่20ครับเลข code number หมายเลข13กับเนื้อผงใบลานปัดเงินครับวันนี้พิเศษให้เหมือนกันครับ220 บาทเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะครับนี่ฮะ วันนี้ครับนะ20รายการนะครับนะหวังว่าพี่นะฮะชอบถูกใจนะครับนี่ดังชินบัญชรนะครับสำหรับรายการนี้รายการเย็นนี้20รายการนะครับให้พี่ชายได้เลือกกันนะครับถูกใจองค์ไหนปิดกันเข้ามาได้นะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ